อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ครับเรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณอารีคำสวัสดิ์นะครับพลังสตรีจังหวัดชัยนาทครับ
พลังสตรีที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับต่อเลย
คุยกันต่อเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้
เบรกที่แล้วเราเรียกว่าจบบุญปลื้มปลื้มอียู่ใน196ไร่
พี่อาร ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกแต่ปีพุทธศักราช 2521 และเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเลยอยากให้คุณอารีได้เล่าต่อค่ะจากศาลาจตุมใช่ไหมคะ บรรจุสาธุชนได้ไม่เกิน500คนใช่ไหมคะตอนนั้น
ใช่ ค่ะก็เป็นนับเป็นโชคดีนะคะหลังจากวันนั้นพี่ก็เรียนจบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้สร้าง2,000ไร่นะคะ
อ่า
อืม
ออกมาที่2,000ไร่นะคะ2,000ไร่ก็ได้มีโอกาสมาสร้างหลังศาลามุงจากนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นจุคนได้
อืม
เป็นแบบว่าที่จริงก็คือตั้งไว้5,000แต่จริงเป็นหมื่นนะคะเป็นหลาย
ค่ะ
อืม
หมื่นนะคะจากศาลามุงจากแล้วก็ได้มีโอกาสแบบว่าตอนนั้นก็คือหลวงพ่อจะมาทำพิธีที่นี่และตรงจุดสร้าง ธรรมกายเจดีย์แล้วค่ะตอน
ค่ะ
ครับ
นั้นยังเป็นเนินดินทำเป็นเนินดินทำเป็นอะไรยังไม่มีเลยนะคะก็ได้เนี่ยค่ะตรงจุดที่สร้างธรรมกายเจดีย์
ครับ
นะคะแล้วก็สร้างสภาธรรมกายสากลสร้างวิหารตรงจุดนี้ ทุกบุญตรงจุดนี้เหมือนแบบเหมือนอานิสงส์ที่แบบจากเราเนี่ย
ค่ะ
คือเราต้องมีทรัพย์นะคะเราต้องมีทรัพย์เพราะว่าพี่ก็ตั้งใจตั้งแต่ตอนที่แบบเหมือนทำงานครั้งแรกเลยที่ทำบุญเขาเรียกเศรษฐีถาวรน่ะที่จะได้บัตรมาอันหนึ่งเขาเรียกบัตรเศรษฐีถาวรต้องทำบุญแบบอาหารข้าวคือบำรุงวัดเดือนละ1,000
ครับ
บาท
ค่ะ
ครับ
ซึ่งไม่ได้เยอะเลยนะคะแต่คำว่าเศรษฐีถาวรเนี่ยมันฝังไปในจิตว่า
อื
อืม
ม
เราจะต้องเป็นเศรษฐีถาวรก็คือจนไม่ได้จะต้องรวย
ครับ
นะคะตรงจุดนั้นน่ะมันเข้าไปในจิตของเราแล้วเพราะนั้นธุรกิจที่พี่ทำในธุรกิจที่ทำในจังหวัดชัยนาทซึ่งทำต่อจากคุณพ่อสามารถจิราวัฒนพงศ์เนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแล้วก็แก๊ส
อืม
แล้วก็มีอยู่ช่วงประมาณสัก10 ปีเนี่ย มันจะมีรายได้เข้ามาเยอะมากเลย
ครับ
และพี่ได้มีโอกาสที่สร้างแบบว่าเหมือนสร้างองค์พระอ่ะคืออยากให้จำอ่ะสร้างทีละองค์สององค์มันไม่ค่อยจำบอกขอ
ครับ
ค่ะ <chuckles>
สร้าง100 องค์
โอ้สาธุ
อืมสาธุค่ะ
ขอสร้าง100 องค์นะคะแล้วก็ใส่ชื่อครูบาอาจารย์พระแล้วก็ญาติทั้งหมดนะคะใส่ชื่อนะคะ
ครับ อื ม
สร้างที100 องค์แล้วบางทีทำแบบว่าหล่อหลวงปู่อะค่ะ
โอ้สาธุค่ะ
ครับ
ต่อทีละบาท10 บาทมันไม่จำ
อ่า
ค่ะ <chuckles>
ขอสักกิโลนึง
โอ้โห
โอ้
ขอสักกิโลนึงตอนนั้น
โอ้
สาธุ
คุณแม่อายุ 70อ่ะ
สาธุค่ะ
อืม
อืม
70 บาท
โอ้โห
แต่ตอนนั้นเป็นบาทละ20,000
อืม ค่ะ
นะคะก็ประมาณล้านแต่ละก็ล้านกว่าบาทอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือแบบว่ามันต้องสร้างให้สุดกำลังแล้วมันจะ
อื
จำได้ดี
อืม
มค่ะ
จะปลื้ม
นะคะมันก็เป็นภาพที่แบบเราก็มีโอกาสเห็นหลวงปู่ เป็นทองคำเนี่ยบอกเรามีส่วนนะอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็ โมดูลไม่ว่าการทำ ลานที่รอบธรรมกายเจดีย์หรือแม้กระทั่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ เข็มฝังเข็มใช่ไหมคะต้นละแสนอันนั้นต้องมีชื่อเราต้องมี
ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยคือต้องมี ทุกอย่างที่เราต้องมีชื่อเรา
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เหมือนที่เป็นที่
อืม
อาคาร100 ปีคุณยายที่เป็นรูปโลกที่เราใช้เผยแพร่พุทธศาสนาอันนั้นต้องมีนะคะ
ครับ ครับ
ก็5 องค์อันนั้นต้องมีค่ะ
โอ้สาธุ
อืมสาธุ
นะคะ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ หอฉันต้องมีหอฉันก็
ค่ะ
อืม
ต้องมีนะคะอันนั้นคือเป็นบุญใหญ่ๆที่เราแบบทำแล้วตอนที่แบบสนุกมากที่จำภาพได้ก็คือบ่อน้ำเศรษฐี
โอ
ค่ะ
นะคะ
้
ว่าตอนนั้นก็คือบ่อน้ำเศรษฐี
สาเศรษฐี ครับ
สระเศรษฐีเลยค่ะ
ค่ะ
ฮะ
พี่ให้ลูกชายกับลูกสาวลงไปดำเลยบอกเฮ้ยยังไงต้องเป็นเศรษฐี สนุกสนานนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ฉะนั้นอันนั้นก็ต้องมีนะคะนั่นก็เป็นภาพที่แบบว่าเรานึกถึงวัดพระธรรมกายตั้งแบบ
เออ
นับว่าเป็นบุญของเรานะคะ
ครับ
ที่หลวงพ่อท่านให้บุญแล้วก็ให้บุญใหญ่ๆซึ่งแบบว่ามันจะอยู่คู่โลกนี้แม้เราคงมีชีวิตไม่เกิน100
อืม
ปีเราก็ต้อง
ค่ะ
ครับ
จากไปนะคะแต่
อืม
อืม
ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่แล้วมันทำให้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ค่ะ
ครับ
พี่ก็โชคดีอ่ะคือได้มีโอกาสตั้งแต่สร้างโบสถ์เลยจนโบสถ์หลังเก่า196ไร่จนเป็นโบสถ์พระไตรปิฎกอันนั้น
อืม โอ
ค่ะ
ก็ต้องมี
้
<laughs>
อ
สาธุสาธุ
ชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ืมค่ะ
เออ
มันก็
ค่ะ
มีโอกาสอย่างเงี้ยนะเราก็แบบว่ามันก็นะนึกถึงเราก็ปลื้มนะคะเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าช่วงที่เราอยู่เนี่ยแล้วเราได้ทำบุญได้เต็มกำลังอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คือแบบว่าก็คือความจนเนี่ย
ไม่รู้จัก
ไม่ คือไม่รู้จัก
<chuckles>
ก็เลยบางทีน้องก็ถามอนุภาพพี่บอกเขาไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยมีนะมัน
รวยอย่างเดียว
เออ
เหมือน
อืม
ผังที่เราเคยทำมานั่งตั้งอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็กำลังในอนาคตเนี่ยมันเหมือนมันปิดผังจนแล้วก็
ค่ะ อืม
เราเป็นเศรษฐีถาวร
อะไรอย่างเงี้ย มัน มันมีอานิสงส์จริงๆถ้าพูดถึงบอกว่าอานิสงส์อะไรมันเป็นอานิสงส์ที่เราได้รับมาเรา
ครับ
อืม
ได้รับมาตั้งแต่เกิดน่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เราเห็นแบบพ่อแม่เราทำธุรกิจการค้าก็เห็นเงินแบบเต็มเลยแบบไม่มีเวลานับต้องให้ธนาคารนับอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
ค่ะ
แล้วก็แบบว่า
โห
<chuckles>
มาทำธุรกิจตัวเองก็โอเคได้มีโอกาสสร้างแบบใหญ่ๆเป็นประธานใหญ่อะไรเงี้ยของ
ค่ะ
ครับ
กฐิน
อืม
ของทอดผ้าป่าไม่ว่าอะไรทำทุกอย่างทำทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบว่าเรายังแบบว่ามีจิตศรัทธาตั้งแต่เราเข้าวัดตั้งแต่ปี
ครับ
จนถึงแบบว่า21ตั้งแต่ก่อน21ตั้งแต่
221
อื
18 18 เอ้ย
โอ้
ม
ไม่ใช่ตั้งแต่21เนี่ย
ค่ะ
21 แล้วค่ะ
เออ ครับ
อย่างเงี้ยนะ21ได้เข้า 21
ก็ตั้งแต่เข้าชมรมพุทธเลยนะคะตั้งแต่นั้นมา
อ่า
ใช่ค่ะถ้าคิดถึงเป็น 40กว่าปี
ก็ไม่เคยขาดทุกงานบุญ
โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วเวลาที่
ชีวิตรักบ้านเกิดอ่ะพี่
ใช่บ้านเกิดจังหวัดชัยนาทเห็นคุณอารีก็บอกว่าโอ้โหก็สร้างบุญแล้วก็ทำงานแบบไม่
ในจังหวัดชัยนาท
ใช่ค่ะ
ยิ่งหย่อนเลยยังไงบ้างคะรายละเอียด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะหลวงพ่อบอกว่าเราเนี่ยคือเข้าวัดมาระดับนี้แล้วมันเหมือนโรดโชว์อ่ะ
ค่ะ
คือเห็นคนใครเห็นหน้าก็คือเนี่ยคุณอารีนี่คือวัดพระธรรมกาย
อืม
ค่ะ
คือมันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นตัวของเราเนี่ยคือต้องร่างกายแข็งแรงรวย
อืม ครับ
อืม
สวยฉลาดเนี่ยเราต้องมี
<chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะ
<chuckles> ค่ะ
เราก็เลยไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนนะคะ
นี่ค่ะ
ในเนื้อที่
อืม
45 ไร่แต่ที่ดินอันนี้แพง
ค่ะ
ครับ
มาก
ค่ะ
33 ล้านแต่ก็คุ้มนะคะเพราะตรงนี้เราก็มีพระอาจารย์เสกสรรค่ะซึ่งท่านเป็นพระ หนุ่มแล้วก็มีไฟแรงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในการทำกิจกรรมของศูนย์นะคะเพราะว่าท่านก็ไปเป็นช่วยเป็นงานทีมเลขาของเจ้าคณะจังหวัดนะคะ
ครับ ครับ อื ม
ก็ ศูนย์เนี่ยก็เป็นที่รองรับการประชุมสงฆ์ของจังหวัดด้วย
ครับ
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นที่ฝึกอบรมของเด็กนักเรียนนะคะหรือใครที่จะมาปฏิบัติธรรมก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้นะคะ
ค่ะ รองรับได้กี่
อืม
แล้วก็เป็น
คนคะ
โอ้โหเนื้อที่น้องคิดดูจาก 45 ไร่ตอนนี้นะคะพระอาจารย์ท่านแบบมีประมาณร่วม70 ไร่เพราะ
ค่ะ โอ้
อืม
ครูเล็กท่านตั้งเป้าบอกว่าต้องมีประมาณ100ไร่
อ
อื
นะคะตือนนี้ก็มี
ม
มค่ะ
ประมาณ70ไร่สถานที่สวยมาก
ครับ
หลังเรียนเชิญพิธีกรสองท่านเลยนะคะมาที่นะคะ
ค่ะ
อันนี้เริ่ม
ค่ะ
อืม
สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
พี่อารียินดีต้อนรับ
เริ่มก่อน
อะไรนะคะ
เริ่มตอกเสาเข็มต้นแรกตั้งแต่ปีไหนฮะของศูนย์ปฏิบัติธรรมที่
พศ 2500ตอนนั้น54เราซื้อประมาณเดือนกรกฎาคม 54อะค่ะ
โอ้
ปี
ครับ
นะคะ
54ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นแต่พี่เนี่ยตอนนั้นคือตอนนั้นพี่รับผิดชอบเกี่ยวกับประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมแต่เป็นประธานตอนนั้นคือสมัยที่คุณหมอสุรศักดิ์กับพี่มยุรีเหล่าสุวรรณอ่ะ
ครับ
ค่ะ
น้องอาจจะได้ยินนะคะมาออก
ครับ เคยได้ยิน
อืม
รายการ ค่ะค่ะท่านแต่ตอนนี้ท่านก็ไปอยู่ที่ดุสิตอยู่สวรรค์แล้วนะคะค่ะก็
อืมค่ะค่ะ
ตอนนั้นเราก็จะมีกลุ่มปฏิบัติธรรมกันที่บ้านท่านเป็นศูนย์กัลยาณมิตรนะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นปุ๊บเรายุบศูนย์กัลยาณมิตรเราก็มาซื้อที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้
อืม
แล้วพี่ก็เป็นคนที่แบบเซ็นสัญญา
อืม
ค่ะ
อืม
ซื้อที่ตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าพระเซ็นไม่ได้นะคะพี่เป็น
<laughs>
<chuckles>
ฆราวาสนะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ เราเป็นคหบดีที่จังหวัดชัยนาท
ค่ะ
เขาก็ให้ความเชื่อถือค่ะ
อืม
ครับ
ก็ยอมเซ็นสัญญา33 ล้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
พี่เนี่ยเป็นคนทำสัญญาแล้วก็เป็นคนที่ทำกฐินเลยกองละถวายไปเลยล้านหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
อืม
ให้ประเดิมไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะจนแบบว่าก็ค่ะก็ใช้หนี้ไปหมดแล้วก็ขยายพื้นที่จนปัจจุบันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็มีเป็นที่พักของเณรเป็นที่เรียนเณรของเณรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีเณรอยู่ประมาณ30กว่ารูปนะคะแล้วก็มีพระประมาณ10กว่ารูปอะค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
กิจกรรมปลื้มๆที่ศูนย์นี่ ที่พี่ไปร่วมมีอะไรให้เราได้
มีอะไรบ้าง
อนุโมทนากัน
หรือมีกิจกรรมอะไรที่เป็น
ค่ะ
หรือว่าอยาก
ประจำอยากจะ
ตอนปกติ
จะเชิญชวน
เชิญชวน
ตอนที่ก่อนนั้นที่ได้เขามีทอดผ้าป่าทุกเดือนค่ะแต่
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ค่ะตอนนี้ก็ส่วนมากเราก็จะร่วมกับกิจกรรมกับทางวัดใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างเช่นการเดินธุดงค์การอะไรเงี้ยเราก็ส่งพระมานะคะ
อืม
หรือการบวชการอะไรเงี้ยก็ส่งพระมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พระอาจารย์ก็จะรับนโยบายของทางวัดพระธรรมกายนะคะก็คือทำงานช่วยกันตรงจุดนั้นนะคะนะคะ
ครับ
อืม
ก็เป็นอีกที่ที่หนึ่งนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมรองรับการปฏิบัติธรรมนอกพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่เต็ม100%นะคะแต่ก็เราก็ทำอยู่นะคะเราก็ปลื้มว่าเรามีศูนย์ขยายเพราะว่าในอนาคตเพราะหลวงพ่อบอกแล้วว่าคนจะมาวัดกันเยอะนะคะ
อื ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่างจังหวัดเราไม่ต้องไปก็ได้เราสามารถปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่ได้เหมือนกับที่วัดใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นฐานรองรับของวัดพระธรรมกายที่หนึ่งค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับกิจกรรมต่างๆที่พี่ได้ไปทำในจังหวัดชัยนาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมเยาวชนหรือว่ากิจกรรมเกี่ยวกับพลังสตรี
สตรี ค่ะ
หรือว่าในเรื่องของการที่จะไปในศูนย์ราชการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่ได้นำเอามงคลชีวิตหรือว่าในเรื่องของหลักธรรมต่างๆไปเผยแพร่แล้วมีความปลื้มปิติบ้างไหมครับ
หรือมีผลตอบรับยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้นะคะคือพี่เนี่ยเหมือนโรดโชว์ของวัดพระธรรมกายอยู่แล้วเพราะวันบางทีเราเข้าไปประชุมเรื่องสังคมในสังคมเนี่ยหรือพี่เนี่ยเป็นประธาน CSR ของ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขาก็จะช่วยคนที่แบบเหมือนยากจนคนพิการคนแก่คนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คือพี่เนี่ยได้เป็นประธานในการที่แบบเหมือนสร้างบ้านให้คนยากไร้คนจนคนอะไรอย่างนี้แต่พี่ก็จะสอดแทรกทุกอย่างเลยว่าทุกอย่างเนี่ยคืออยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจเรื่องศีลห้า
ครับ
เพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยที่เราเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลจากสิ่งที่เราไม่ได้ทำแต่ถ้าเราจะเป็นการป้องกันเนี่ยพี่ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าเออเนี่ยศีลห้าเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะแล้วเราก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่ว่าทางส่วนราชการ
อืม ครับ
อยากจะปฏิบัติธรรมหรืออยากจะพาเด็กหรืออยากจะพาใครมาเนี่ยก็เป็นที่รองรับได้ค่ะตรงจุดนี้เราก็จะประชาสัมพันธ์ไปตลอดแม้กระทั่งปัจจุบันเนี้ย
อืม
ตอนนี้เขาจะคัดเลือกสตรีดีเด่นทางด้านพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับ
ประธานวัฒนธรรมพอเห็นบอกว่าส่งเลยคุณอาลีเนี่ยคุณอาลีเห็นไหมชื่อเนี่ยมันติดไปแล้วพี่บอก
<laughs> ค่ะ
<laughs>
อันนี้แสดงว่าคนเห็นเราคือเป็นคนที่ฝักใฝ่งานพระพุทธศาสนาไงเขาถึงบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยเอาตามผลงานเอาลองส่งไปนะคะ
ค่ะ
อืม
ของปีนี้ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรามีโอกาสเราอยู่ในสังคม
ครับ
แม้กระทั่งเราเป็นประธานหอการค้า เราก็ต้องใช้ธรรมะว่า
ค่ะ
ในสังคมเราจะอยู่ได้ยังไงอย่างมีความสุขก็ต้องนำธรรมะของครูไม่เล็กมาใช้สังขาวัตถุสี่นะคะ
อืม
อ
ครับ
ค่ะ
ื
เราก็ต้องมีการมีทานมีปิยวาจาสมานตตาอัตถจริยาจุดนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ
ม
ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ในศูนย์เนี่ยนะครับที่พี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เรียกว่า สร้างมาจนต่อเนื่องนะครับและในขณะเดียวกันก็เราได้ส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเนี่ยครับไปบวชด้วยไปทำกิจกรรมตรงนั้นด้วยอยากให้พี่เล่าถึงความปลื้มตอนที่ลูกชายบวชที่นั่นแล้วก็ได้ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีความปลื้มปิติยังไงบ้างครับ
ค่ะคือการที่ลูกชายไปบวชนะคะก็เหมือนเป็นทายาทพระพุทธศาสนาซึ่งทำให้เขารู้เนี่ยจุดเนี้ยพี่ก็ถือว่าเราในฐานะเป็นแม่เราให้กำเนิดบุตรมาคนหนึ่งเนี่ยเราส่งเขาเรียนแล้วก็ให้เขารู้จักศีลธรรมแล้วเนี่ยพี่ก็ว่าพี่ก็ทำหน้าที่ตรงจุดนี้แบบว่าโอเคแล้วนะคะทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตก็คือตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าไม่ข้องเกี่ยวกับอบายมุขก็คือการสูบบุหรี่การกินเหล้าที่เป็นของไม่ดีหรือการใช้วาจาหยาบคายอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่มีแล้วเขาก็มีความเจริญก้าวหน้าอันนี้ในฐานะที่เราเป็นแม่เนี่ยเราก็มีความปลื้มตรงจุดนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้
นะเพราะเราได้จากการที่เรามีตรงจุดนี้แล้วเราได้สร้างศูนย์แล้วลูกเราก็ไปบวชแล้วก็มีพระอาจารย์ได้สอนแล้วทำให้ลูกเราเนี่ยนะคะมีสัมมาทิฏฐิ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดินตามมรรคมีองค์แปดนะคะซึ่งมันก็เป็นจุดที่สามารถเดินเข้าใกล้พระนิพพานนะคะก็
ค่ะ
และ
เหมือนที่หลวงพ่อบอกเราว่าคนเราเกิดมาต้องมาแสวงบุญสร้างบารมีนะคะเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งจุดนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ค่ะ ฟังพี่อารีพูดมาตั้งแต่ต้นนะคะในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานเนี่ยต้องบอกว่าพี่ก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าการงานเนี่ยจะต้องทำงานถือว่าเยอะมากๆเลยพี่ให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาขนาดไหนหรือว่าจัดสรรเวลาอย่างไรได้คะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำหน้าที่ด้วยนะคะในเรื่องของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรอย่างเงี้ยค่ะและงานธุรกิจก็ต้องทำครอบครัวก็ต้องดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แบ่งเวลายังไง
แบ่งเวลาจัดสรรอย่างไรคะให้มันแบบลงตัวแล้วก็ทำได้ดีมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะสิ่งที่เราได้ที่จริงวิชานิติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เท่าไหร่เลยนะคะแต่วิชาพฤกษศาสตร์เนี่ยมันสามารถที่เราทำให้เราแบ่งเวลา
ค่ะ
แล้วก็มีแนวความคิดนะคะเพราะตัวพี่ตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่ก็ต้องสวดมนต์ทำวัดเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
นึกถึงครูบาอาจารย์แผ่เมตตานะคะแม้กระทั่งก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องทำเป็นกิจวัตรของเราอยู่แล้วในการที่ทำจิตให้มีพลังบวกนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอาชีพการงานเนี่ยคะเราก็ต้องดูแลลูกน้องอย่างมีความยุติธรรมนะคะมีธรรมะให้เขานะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบว่าไม่ใช่คิดแต่ว่าเราเป็นนายจ้างถ้าเราคิดว่าเราเป็นลูกจ้างแล้วเราต้องการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะสิ่งต่างๆที่หลวงพ่อสอนเนี่ยค่ะมันสามารถที่มาใช้ในการงานได้นะคะมันก็คือการแบ่งได้นะคะเราก็ต้องดูแลทิศทั้งหกของเราไม่ว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ครอบครัวเรานะคะไอ้ใน24ชั่วโมงเนี่ยเราต้องบริหารเวลาให้ได้อยู่แล้วนะคะสำหรับตัวเราเองสำหรับครอบครัวเรานะคะสำหรับลูกน้องเราทิศทั้งหกนะคะเพราะหลักพุทธศาสนาเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งการที่บางทีเราอยู่เฉยๆหรือเราไปเจออะไรเนี่ยเราก็ต้อง ใส่ใจของเราไปในหลุมหลบภัยของเราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องภาวนาสัมมาอรหังอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะมันไม่ใช่เฉพาะทำตอนที่เราสวดมนต์หรือนั่งสมาธิหรือเท่าที่เราทำที่เราถ้าเรานึกถึงหรือมีจิตเวลาว่างนะคะที่หลวงพ่อบอกเลยนะคะตรงจุดนั้นถ้าเรานึกถึงตรงจุดเนี้ยค่ะใจเราอยู่ในธรรมนะคะสิ่งต่างๆมันเหมือนของอัศจรรย์ที่แบบว่ามันจะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยสติด้วยปัญญาของเราเองเนี่ยนะคะเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่า มันเป็นสิ่งละเอียดมันเป็นสิ่งที่อย่างไงอ่ะเหมือนกายของเรานะคะอย่างแค่ร่างกายแค่ร่างกายเนี่ยถ้าเราฟังเราก็จะรู้ว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
จิตก็เหมือนกันถ้าเราฟังเขาเรามีสมาธิเราก็จะรู้ว่าจิตของเราต้องการอะไรเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นความรู้พุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าวิเศษมากเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ ในกิจกรรมต่างๆที่พี่ก็ไปร่วมทุกงานเลยนะครับเพราะจะเห็นพี่อารีไปร่วมอยู่สม่ำเสมออยากให้ได้ทบทวนบุญอย่างเดือนที่ผ่านมาเราก็มีงานธรรมยาตรา
ธรรมยาตราค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้เนี่ยครับ พี่มีความปลื้มปิติอย่างไรแล้วก็ไปร่วมงานที่ไหนบ้างเนี่ยครับอยากให้ได้ทบทวนบุญแล้วก็ได้เล่าให้กับพวกเราได้ปลื้มปิติไปกับพี่ด้วยครับ
ค่ะอ๋ออย่างของเดือนมกราที่ธรรมยาตราตรงจุดนี้นะคะพี่ก็
ค่ะ
ครับ
ส่งปัจจัยร่วมอยู่แล้ว แล้วก็คือแบบว่าพี่ก็ต้องขอบคุณที่ของวัดพระธรรมกายอย่างหนึ่งว่ามีพี่เลี้ยงในการดูแลนะคะในการแบบว่าทำให้ใจเราเนี่ยมั่นคงอยู่ตรงจุดนี้พี่ก็จะมีพี่เลี้ยงน้องที่น่ารักนะคะน้องอีทรัตดาวันนะคะ
ค่ะ
ก็จะคอยดูแลพี่คอยใช่ผู้ประสานงานคอยจะบอกบุญว่าเอ้ยพี่อารีตอนนี้มีบุญนี้บุญนี้บุญนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ผู้ประสานงาน
พี่ก็ว่าเป็นสิ่งที่แบบดีมากเลยนะคะ แล้วก็คือกัลยาณมิตรนะคะ ถ้าเราแบบว่า เราก็ต้องแบบสนใจเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แม้กระทั่งแบบรายการนะคะ
อืม
แบบว่าของสมัยก่อนก็คือ dmc ตอนนี้ก็เป็น GBN อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เราก็มีติดตัวของเราอยู่แล้วตรงจุดนี้นะคะ เพื่อที่จะ เป็นคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องกัลยาณมิตรนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะพี่ก็ต้องแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่ต้องระลึกหมดเลยที่ทั้งหกของพี่ตั้งแต่แบบว่าพ่อแม่พี่ที่ให้ร่างกายอยากมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาความรู้ทางโลกแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาความรู้ทางธรรม
ค่ะ
แม้กระทั่งครอบครัวเราสามีเราลูกเรานะคะลูกน้องบริวารเพื่อนสนิทมิตรสหายท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แบบว่าสำคัญต่อชีวิตในการดำรงชีวิตของเราทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นธรรมะที่เราฟังไปหรือเราเรียนรู้ไปก็อยากที่จะบอกให้กัลยาณมิตรเหมือนทั่วโลกเนี่ยว่า ขอให้นำไปใช้ขอให้นำไปใช้นะคะเวลาที่เรามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ได้แล้วก็สามารถแก้ไขอุปสรรคได้ค่ะ
ค่ะ
ด้วยสติและปัญญาค่ะ
ค่ะมารายการผู้ออกแบบชีวิตทั้งทีค่ะคุณอารีคะต่อไปพี่จะออกแบบชีวิตของตัวเองอย่างไรหรืออยากจะฝากข้อคิดอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ
ค่ะ ชีวิตของเรานะคะ มีบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จค่ะพี่คิดว่าสิ่งที่พี่จะต้องทำต่อไปก็คือการทำทานนะคะการรักษาศีลแล้วก็การเจริญภาวนานี่เป็นแบบในการดำรงชีวิตของพี่ที่จะอยู่ในชาติปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะคะพี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะคะ
อืม
ก็อยากจะฝากนะคะผู้นำบุญทั่วโลกหรือกัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะว่าหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นหลักที่เป็นของจริงของแท้แน่นอนแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็ชีวิตของเรา จะไม่ประมาทนะคะแล้วก็เดินไปสู่ภพแสงสว่างนะคะคือที่สุดแห่งธรรมหรือพระนิพพานค่ะ
ครับและในโอกาสที่อันใกล้นี้นะครับคุณครูไม่ใหญ่เราก็จะครบ 80 ปีนะครับก็จะมีบุญใหญ่ในการที่จะร่วมกันถวายสังฆทานอยากให้พี่อารีนะครับในฐานะของผู้บุกเบิกในการเป็นกัลยาณมิตรตั้งแต่เริ่มต้นการสร้างวัดเนี่ยนะครับได้เชิญชวนนะครับพี่น้องนักสร้างบารมีกันมาร่วมกันนะครับบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ของเรา
ค่ะ
80 ปีครับ
ค่ะก็อยากเรียนเชิญนะคะท่านกัลยาณมิตรหรือผู้มีบุญทั่วโลกนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ท่านมีอายุพรรษา80พรรษาแล้วหรือ80ปีแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นเนื้อนาบุญที่โอ้โหถ้าไม่ทำนี่ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะคะแล้วแบบว่าเราต้องรักบุญนะคะบุญเนี่ยเป็นเบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมถวายสังฆทานนะคะกับหลวงพ่อค่ะนะคะซึ่งนะคะก็ แบบว่าถ้าพูดถึงนะพูดถึงแบบว่าอายุขนาดนี้สร้างบารมีมาขนาดนี้นะคะบุญขนาดนี้นะคะเป็นเนื้อนาบุญที่ โอ้โหไม่รู้ว่าจะพูดยังไงพูดไม่ออกเลยนะ
เพราะ
คะก็เนี่ยค่ะนะคะว่าเป็นบุญใหญ่จริงๆเป็นบุญใหญ่สำหรับตัวเราเองและครอบครัวแล้วก็ มนุษย์ที่อยู่ในโลกทั้งโลกเนี่ยถ้ารู้นะคะเขาก็ต้องรีบมาทำกันนะคะ
ครับ
บอกก็เฉพาะของเราเนี่ยที่ใครได้ชมได้ดู รายการนะคะของทางช่อง ของ GBN นะคะหรือการถ่ายทอดผู้ออกแบบชีวิตนะคะก็อยากให้ได้มาร่วมทำบุญบุญใหญ่อันนี้นะคะก็จะเป็นบุญที่ติดตัวท่านตั้งแต่ปัจจุบันแล้วก็ไปในอนาคตข้ามภพข้ามชาติเลยค่ะ
ครับนี่
นะคะต้องมาร่วมทำบุญกันค่ะตัวดิฉันและครอบครัวไม่พลาดแน่ๆค่ะแล้วก็
สาธุ
อืมสาธุ
กัลยาณมิตรที่จังหวัดชัยนาทเราก็จะมากันค่ะ
ครับนี่ก็ทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องราวของพลังสตรีของจังหวัดชัยนาทโดยแท้นะครับไม่ว่าจะทำบุญด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำด้วยครอบครัวนะครับแล้วก็ทำหน้าที่กับกัลยาณมิตรทั้งจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของต้นบุญต้นแบบตัวเอง
ทำหน้าที่ ค่ะ อืม
แล้วก็ลูกนะครับทั้งสองท่าน
ครอบครัว
ครอบครัว
คู่บุญ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเห็นการเติบโตของวัดพระธรรมกายมาตั้งแต่
ค่ะ
196 ไร่จนถึง 2,000 ไร่นะครับและทุกบุญก็ไม่เคยขาดนะครับและในโอกาสที่
ค่ะ
80 ปีหลวงพ่อนี่นะครับก็ทุกคนก็
คุณครูไม่ใหญ่
คุณครูไม่ใหญ่ก็จะร่วมกันถวายสังฆทานในครั้งนี้อย่างปลื้มปิติด้วยวันนี้รายการของเรานะครับก็เรียกว่าย้อนรำลึกไปถึงอดีต
วันวาน
วันวานที่เรียกว่า ปลื้มปิติกันทั้งหมดนะครับที่ได้ชมได้ฟังก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่พี่อารีได้มาได้เรียกว่าอะไร
<laughs> ค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราว
ถ่ายทอดแล้วก็ชี้จุดต่างๆให้เราปลื้มปิติเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณอารีคำสวัสดิ์จังหวัดชัยนาทครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะช่วงนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีระสุภาดิฉันสายใจวลีแขกรับเชิญพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา